น้อยๆนะใช้เงินหลายล้านบาทนะ แล้วทำไมไอ้พรรคส้มมึงถึงไม่พูดว่าขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะเนี่ยพอประสงค์นิกรเดือดร้อนในหลวงเรารีบเปิดครัวหลวงทันทีเลย ไม่มีพูดเลย ที่สนามหลวงทวงจังมันของพ่อแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยสนามหลวงอะ สนามหลวงพ่อแม่มึงซื้อทิ้งเอาไว้เหรอไอ้เหี้ย มาทวงให้ประชาชนกูว่าเป็นประชาชนมึงอย่าเอาไปอ้าง อีเหี้ยมเกียม แล้วแม่งก็มาโม้เรามีเกียรติศักดิ์เรามีศักดิ์ศรีเราจะไม่ยอมเสียอธิปไตยแม้แต่ตารางเซนมิลเดียว และตอนนี้ครับโดนไปสองร้อยเมตรแล้วแล้วเป็นยังไงครับทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะทวงคืนครับ เดี๋ยวเราประท้วงก่อนครับเบื้องต้นเราต้องประท้วงจากเบาไปหาหนักครับแล้วเมื่อไหร่ไปถึงหนักครับ ไม่รู้ครับ ประท้วงไปเรื่อยๆครับแล้วเขาเคยตอบสนองเราไหม ก็ไม่รู้อะครับ เออประท้วงไปทำไมอะ ก็ผมก็ไม่รู้อีกแล้วครับเอ๊ะไอ้ไม่รู้นี่คุ้นๆนะ อ๋ออันนี้เรื่องนี้รู้ครับว่าเหมือนใคร เออนะตั้งแต่เกิดมาไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้เห็นไทยเสียแผ่นดินเป็นครั้งที่สองโอ้ยได้เห็นแล้วก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวรุ่นลูกเราก็ครั้งที่สามไงพอรุ่นหลานเราก็ครั้งที่สี่ เอ่ออนาคตเราก็ต้องเปลี่ยนบัตรประชาชนเป็นคแม คุณเชื่อผมได้เลย ถ้าตราบใดเรายังมีนักการเมืองมีนักการทหารแบบนี้อยู่นะ นักการทหารก็มีไม่กี่คนไม่ใช่มีทั้งกองทัพ มีไม่กี่คนและไอ้ไม่กี่คนนี่แหละครับไอ้เหี้ยตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยไอ้สัตว์ ก็ผมถึงเคยบอกไง ทหารเนี่ยเขาฝึกมาให้โง่ ทหารนี่ก็ฝึกมาให้โง่นะครับไม่ได้ให้ฉลาดนะ เขาฝึกมาให้โง่คืออะไรมึงต้องฟังคำสั่งกูเท่านั้น มึงไม่มีสิทธิ์คิดเอง นะแบบธรรมเนียมทหารน่ะข้อที่หนึ่งน่ะแม่งก็ล็อกคอมึงหมดแล้วห้ามขัดขืนดื้อดึงหลีกเลี่ยงหรือกระด้างกระเดื่องต่อผู้บังคับบัญชาเย็ดแม่แค่นี้ก็จบหมดแล้วสัตว์ไม่ต้องมีข้อสองข้อสามหรอกไอ้เหี้ย แค่ข้อแรกเขาก็ล็อกคอพวกมึงเรียบร้อยแล้ว จริงไหม เขาถึงบอกไงบอกไอ้ลงเขาบอกว่าไอ้สถาบันการศึกษาที่มันผลิตนะครับนักศึกษาออกมาเพื่อรับใช้ชาติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลก็ดีเอกชนก็ดี คุณคิดว่าโรงเรียนไหนควรที่จะปิดเป็นอันดับแรกไอ้เหี้ยเขาตอบก่อนเลยโรงเรียนเตรียมทหาร <laughs> อันนี้กูไปดูจากข่าวมานะข่าวของช่องอะไรวะถกอย่าเถียงอ่ะ นั่นน่ะเขาพูดเลย เขาบอกโรงเรียนแรกที่ต้องปิดเลยนะคุณไปทำโพลก็ได้เขาจะบอกเลยว่าไอ้โรงเรียนไหนที่มีปัญหาสอนสอนคนจบออกมาแล้วสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองมากที่สุดเขาบอกเลยปิดไปเลยโรงเรียนเตรียมทหารนะปิดไปเลยนะครับกระดิ่งน่ารักเชียวก็หนูไม่มาหาป่าบ่อยๆอ่ะ นะหนูทำงานอยู่นะครับบอกแล้วผมไม่อยากพูดอืมอยากได้อะไรอะมีหมดอืมนะครับเออก็ เอฟ ซี ก็เขาก็ให้ความกรุณาเมตตาปราณีต่อกูไงไม่ใช่ต่อประชาชนนะต่อกู นะครับเอ่อพี่ถนอมศรีสวัสดีนะฮะอืม นะครับ ป๋าที่เขาเรียกเขตแปดเพราะเป็นเขตโทรศัพท์ครับที่เขตแปดอ๋อเหรอความรู้ใหม่เลยขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะ ป๋าครับเมื่อไหร่จะมีคนตั้งคำถามเพื่อคืนอำนาจให้กับพระมหากษัตริย์ครับต้องรอ ต้องรอทหารอย่างเดียวเลยเรื่องนี้ต้องรอกองทัพอย่างเดียวเลยถ้าแม่งปฏิวัติมาเมื่อไหร่ก็เป็นไง ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแล้วก็ประกาศเลยประชาชนร่วมกันประกาศเลยบอกกองทัพช่วยเอาอำนาจของพวกเราถวายคืนในหลวงหน่อยได้ไหม ถวายให้พระองค์เอาไปใช้ดีกว่า เกิดประโยชน์มากกว่ามาปล่อยให้พวกเฮียนี่เอาไปใช้แล้วเป็นไงบ้านเมืองชิบหายหมดนะฮะ <coughs> จริงไหมพี่พงษ์นะครับ เออนะ พี่ชัยวัฒน์นะครับสวัสดีนะครับนะจริงป่ะ เออนะเอ้าเนี่ยทีอย่างเงี้ยกูให้พิมพ์ขึ้นมาก็ไม่ค่อยมีใครพิมพ์หรอก พอที่กูนั่งพูดอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โหแม่งขยันพิมพ์กันชิบหายเลยแล้วนี่กูต้องต่อเวลาสิบนาทีแล้วเนี่ยเห็นใจกูด้วย นะครับ <coughs> อืม นะไอติมอะไรวะขนมปังใส่ข้าวเหนียวครับป๋าแอดมินบล็อกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูพูดเล่นอย่าไปบล็อกเขานะไอ้เหี้ยล้อเล่นนะครับพี่เปียกนะฮะอืมนะฮะผมเห็นด้วยครับการถวายคืนพระราชอำนาจให้พระมหากษัตริย์ไว้ใจกองทัพได้หรือเปล่าครับทุกวันนี้ นี่แหละคำตอบอยู่ในใจ พวกท่านคิดลองคิดกันเองว่าวันนี้เราควรจะไว้ใจกองทัพได้หรือเปล่า นะครับ ได้ข่าวว่าพระองค์ท่านพระราชทานบริจาคเงินร้อยล้านบาทถูกต้องอันนี้ข่าวจริงนะไม่ได้ข่าวลวงไม่ใช่ fake news นี่ข่าวจริง พระองค์เนี่ยก่อนที่จะพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์หนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยพระองค์ทรงเปิดครัวหลวง ใช้เงินมหาศาลเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะใช้เงินหลายล้านบาทนะ แล้วทำไมไอ้พรรคส้มมึงถึงไม่พูดว่าขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะเนี่ยพอประสงค์นิกรเดือดร้อนในหลวงเรารีบเปิดครัวหลวงทันทีเลย ไม่มีพูดเลย ที่สนามหลวงทวงจังมันของพ่อแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยสนามหลวงอ่ะพ่อไปซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่แม่ไปซื้อมาเหรอมาทวงให้ประชาชนกูเป็นประชาชนมึงอย่าเอาไปอ้าง กูเป็นประชาชนที่พวกมึงชอบเอาไปอ้างแล้วกูถึงบอก เอฟ ซี ไงประชาชนแม่งเป็นเหยื่อพวกนักการเมือง
ไปด่าไม่ได้หรอกมันฟ้อง
อยากจะเอาดีเข้าตัวก็ทำเพื่อประชาชนแต่พอถึงเวลาปุ๊บไปอยู่ในสภาพวกเราแก้ไขรัฐธรรมนูญกันเถอะ
จริงไหมอีเฮียเปียบ มึงเอาผู้ว่าคนชื่อวิโรจน์อยู่ไหน
อย่ามาตีกินนิ่มๆจริงหรือไม่จริงช่วงหาเสียงตีกินกันจังเลยพวกมึงอะที่ในหลวงเนี่ยพระราชทานทรัพย์
เห็นไหม สนามหลวงพ่อแม่มึงซื้อทิ้งเอาไว้เหรอไอ้เหี้ย
ที่ฟ้าหญิง
สนามหลวงเป็นพื้นที่เปิด
องค์เล็กพระราชทานทรัพย์ไปสร้างกำแพงวันนี้กำแพงอยู่ไหน
ซึ่งใครก็เข้าไปทำอะไรก็ได้แต่ตอนหลังเนี่ยเขาเริ่มคัดกรอง
เงินยังอยู่ครบไหม เงินเจ้าฟ้าเจ้านายเนี่ยพวกนี้อยู่ครบไหม
เพราะสนามหลวงมันอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวัง
นะพอหาเสียงก็เป็นไงผู้ว่าชื่อวิโรจน์พ่อตายผู้ว่าชื่อวิโรจน์
และที่สำคัญ นะฮะ คนไปอยู่ไปกินไปขี้ไปเยี่ยวสมัยก่อนกะหรี่ก็มีแมงดาก็พึบ
กูไปดูเท่าไหร่ก็ไม่มี พอในหลวงพระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์ไปไปช่วยกับพระสงฆ์นี่ก็
เขาก็ต้อนออกหมด พวกมึงก็บอกว่าโอ้ยดูเนี่ยประชาชนเขาไปใช้ไม่ได้
พวกมึงก็แทนที่จะพระองค์ทรงพระเจริญไอ้เฮียก็กลับเงียบไอ้เฮียแล้วแต่ก่อนในยาเสพติดก็อยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด
มันเข้าไปซื้อขายกันไปหมดเลยใบแดก ถึงเวลาก็ไปกล่าวร้ายไปตำหนิพระองค์ไปทำลายสถาบัน
ทำไมมึงไม่พูดถึงเจ้าหน้าที่รัฐเขาไปช่วยปรับภูมิทัศน์ใหม่ ไปจัดระเบียบให้คนใช้
จริงไหม
จริงไหมครับ สนามหลวงเขาไม่ได้มีกำแพงล้อมนะเขาไม่ได้มีประตูกั้นนะ ก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งๆอ่ะแล้วจะไปทวงเฮียอะไรและที่มีบางมีนักการเมืองบางคนก็บอกเนี่ยถ้าไม่ได้ผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์กูก็ไปดูตั้งแต่เริ่มต้นจากเป็นมาเป็นกรุงเทพธรรมดาจนกระทั่งเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ย แต่ก่อนเป็นกรุงเทพมหานครก็เป็นพระนคร เป็นจังหวัดพระนครแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพมหานคร กูยังไม่เคยเจอผู้ว่าคนชื่อวิโรจน์เลยมึงไปเอามาจากไหน อีเหี้ยมเกียม ไปด่าไม่ได้หรอกมันฟ้อง จริงไหมอีเหี้ยมเกียม มึงเอาผู้ว่าคนชื่อวิโรจน์อยู่ไหน อย่ามาตีกินนิ่มๆช่วงหาเสียงตีกินกันจังเลยพวกมึงอะที่ในหลวงเนี่ยพระราชทานทรัพย์ที่ฟ้าหญิงองค์เล็กพระราชทานทรัพย์ไปสร้างกำแพงวันนี้กำแพงอยู่ไหน เงินยังอยู่ครบไหม เงินเจ้าฟ้าเจ้านายเนี่ยพวกนี้อยู่ครบไหม นะพอหาเสียงก็เป็นไงผู้ว่าชื่อวิโรจน์พ่อตายผู้ว่าชื่อวิโรจน์ กูไปดูเท่าไหร่ก็ไม่มี พอในหลวงพระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์ไปไปช่วยกับพระสงฆ์นี่ก็พวกมึงก็แทนที่จะพระองค์ทรงพระเจริญไอ้เฮียก็กลับเงียบไปหมดเลยใบ้แดก ถึงเวลาก็ไปกล่าวร้ายไปตำหนิพระองค์ไปทำลายสถาบัน จริงไหม วันนี้สถาบันกษัตริย์เนี่ยอ่อนไหวมากที่สุดเลยเพราะมันมีไอ้พวกชั่วๆเร็วๆเนี่ยพยายามที่จะทำเป็นอะไรฮะเซาะก่อนบ่อนทำลาย แล้วสถาบันที่อ่อนแอเนี่ยนะครับที่ทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายไม่ให้ทำ สถาบันกษัตริย์ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่ใช่อยู่เหนือกฎหมายในหลวงก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญจะอยู่เหนือรัฐธรรมนูญไม่มี แต่ไอ้นักการเมืองก็ไปสร้างวาทกรรมจะล้มเจ้าก็บอกว่ามีอำนาจเหนือการเมืองแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะมึงกล้าพูดหรือเปล่าว่าใครอ่ะ จริงไหมมึงกล้าพูดไหมว่าอำนาจที่อยู่เหนือการเมืองใครไหนตัวช้างตัวช้างกูเห็นพูดประจำเลยแต่สุดท้ายแม่งก็ไม่มีอะไร พูด ก็แน่จริงก็พูดมาเลยคนแม่งจะได้รู้ทั้งประเทศ ใช่ไหม ก็เพราะพวกมึงบรรพบุรุษพวกมึงเนี่ยแหละไอสัตว์ไปตอนอำนาจพระเจ้าแผ่นดินเกือบหมดเลยอ่ะ จนในหลวงเนี่ยแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์เนี่ยไม่เหลืออำนาจอะไรเลย เป็นเพียงกษัตริย์อะไรอ่ะที่ต้องอยู่แบบต้องต้องอยู่แบบต้อง ต้องอดทนจริงๆอ่ะ นะครับ อย่างญี่ปุ่นยังดีนะไอ้เหี้ยกฎหมายเขายังให้ปรึกษาเนี่ยปรึกษาจักรพรรดิฮิโรโมโตะยามาซากิได้นะไอ้เหี้ย แต่ประเทศไทยนี่แม่งไม่ได้เลยแม่งตอนอำนาจทิ้งหมดเลย แล้วคุณรู้ป่ะแม่งเหลืออำนาจอยู่อย่างเดียวที่ในหลวงมีอยู่คืออำนาจโปรดเกล้าและอำนาจโปรดเกล้าเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะพวกอะไรฮะไอ้พวกสายสายปฏิไอ้ปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าให้นะ ตอนนั้นน่ะในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็มีการกำหนดในในสัดส่วนของสายอำมาตย์เนี่ยเข้ามา เขาเลยรักษาอำนาจในหลวงตรงนี้เอาไว้ได้อยู่อย่างเดียวรักษาได้อย่างเดียวเลยอ่ะ อย่างอื่นแม่งไม่ยอมหมดนะครับไอ้สายปฏิวัติไอ้สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยแม่งไม่ยอมหมด และมันไม่ยอมไม่ใช้คำว่าปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าด้วยนะแม่งให้ใช้คำว่าปฏิรูป เพราะความหมายมันต่างกันเลยนะปฏิรูปหมายถึงการพัฒนา ให้จากเดิมมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่การปฏิวัติคือการดิ่งลง เอาพูดง่ายๆเนี่ยมีนายทหารบางคนเนี่ยยึดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไป เอาวังเอาเวิงไปเป็นบ้านตัวเองอย่างเงี้ยห้ามเล่นดนตรีไทยอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยคุณเห็นว่าสุดท้ายคนพวกนี้นี่แม่งไปตายอยู่ต่างประเทศหมด เออ แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ยุคสมัยนู้นสมัยนี้เนี่ยไอ้แพนกวินเป็นยังไงอะไอ้แพนกวินน่ะ ฮะมึงไปถามพ่อแม่ไอ้แพนกวินถามพ่อแม่ไอ้ลุงเนี่ย ว่าวันนี้มันมีความรู้สึกยังไงที่ลูกแม่งทั้งสองคนเนี่ย ไอ้สัตว์โดนนักการเมืองหลอกปั่นหัว จนต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ อีกยี่สิบปีอ่ะกว่าจะได้กลับมาได้อ่ะ แล้วพอกลับมาแล้วเนี่ย ผมพูดตรงๆนะไอ้เด็กพวกนี้พอกลับมาแล้วมึงจะหางานที่ไหนทำมันจะมีบริษัทไหนกล้ารับมึงขนาดเจ้ามึงยังกล้าล้มเลยเหี้ยกูเป็นประธานบริษัทกูจะเหลือไหมเนี่ย จริงป่ะวันดีคืนดีมึงไปเอาเด็กพวกหานี่แม่งมาทำงานอยู่ในบริษัทแม่งเกิดมันไม่พอใจแม่งพาชุมนุมประท้วงบริษัทกูเสียหายอีก ฉะนั้นไอ้เด็กพวกนี้ที่หนีไปอยู่ต่างประเทศคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองพวกนี้เนี่ยนะ กลับมาก็ต้องขายเต้าหวยอ่ะมันถึงจะอยู่รอดแล้วมึงไปอยู่บริษัทไหนใครก็ไม่กล้ารับมึงหรอก จริงป่ะเออใช่ไหม มึงบอกวันนี้ร้อยสิบสองเป็นปัญหามึงกูถามว่ากูอยู่จนถึงห้าสิบเจ็ดเนี่ยกูยังไม่เคยโดนปัญหาร้อยสิบสองเลย ไม่มี คือทุกคนต้องรู้จักหน้าที่ นะแต่ทุกคนวันนี้ไอ้พวกแก๊งกลุ่มพวกนี้เนี่ยแม่งเลยรู้จักแต่รักษาผลประโยชน์ของตัวเอง จะเอาอะไรครับจะเอาอิสรภาพจะเอาเสรีภาพจะเอาพลดอนภาพไปเอาคุยอะไรกันเยอะแยะไอ้เหี้ยอยู่อย่างนี้มึงยังไม่เสรีภาพอีกเหรอ มันไม่มีหรอกครับ โลกทั้งใบเนี่ย นะไม่มีหรอกที่จะมีเสรีภาพ เพราะกฎหมายมันมีทั่วโลกกฎหมายก็คือการบังคับ มันไม่มีหรอกอเมริกาก็ไม่มีดู